มีข่าวดีมาบอกค่ะ คลิปนี้ เอฟ ซี ว่าวดูกันให้จบนะคะ แล้วก็แคปหน้าจอ เตรียมทำว่าวตามเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปลาหลี่ร้อยแปดอาชีพนะคะ วันนี้เรามีเรื่องดีๆมาฝาก เอฟ ซี ว่าวทุกคนนะคะ เนื่องจากมีเสียงเรียกร้องเข้ามาเยอะนะคะ เพราะว่าก็เริ่มต้นฤดูว่าวกันแล้วนะคะ บางพื้นที่ก็เริ่มมีลมว่าวแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ที่ที่เราอยู่นะคะ จังหวัดสงขลาก็มีลมฝนนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะเบาลงแล้วนะคะ จะเป็นลมว่าวมาแล้วนะคะ เริ่มมาแล้วนะคะ ก็มีคนทักเข้ามานะคะ มีคนทักเข้ามานะคะ ว่าให้หัด สอนทำไอ้หงอนนะพี่นะ เราเคยทำไปแล้วไหมพี่หงอน หงอนเราเคยทำไปแล้วนะคะ แต่ว่าเราทำกับเหล็ก แต่รอบนี้นะคะ พี่หลีได้ซื้อไม้หวายมาแล้วนะคะ เราจะทำกับหวายแบบนี้เลยนะคะ แบบต้นฉบับ อ่ะว่าวตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันในคลิปหน้านะคะ แต่คลิปนี้ดิฉันมีข่าวดีมาบอกค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ จะบอกข่าวดี คลิปนี้นะคะ ถ้าใครติดตามเรามา อ่า ปีสองปีแล้วก็จะเห็นนะคะว่า ว่าวตัวนี้นะคะ สีฟ้าขาวนี้เราได้ซื้อมาในราคา ห้าร้อย บาทจากเทศกาลงานว่าวสะบัวสงขลานะคะ ตัวนี้เป็นว่าวแข่งนะคะ ว่าวอาจารย์ระดับอาจารย์ที่มาแข่งเลยนะคะเนี่ยค่ะ
หลวงบ้านว่าบาได้หรอกนะ
ตัวนี้ความจริงพันกว่าบาทเลยนะคะ แต่ เขาลดให้เรานะคะ ขายแค่ห้าร้อยบาท เพราะว่าตัวนี้ได้แข่งมาหลายสนามแล้วนะคะ มีลายเซ็นติดอยู่ที่ปีกนะคะ วันนี้พี่หลีได้ใช้เวลาในการถอดแบบประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ พี่หลีก็มาถอดแบบว่าวตัวนี้ค่ะ ให้เป็นของขวัญปีใหม่ แล้วก็ให้เป็นอ่า แบบแก่เยาวชนนะคะ อยากจะสืบสานอนุรักษ์ว่าวไทยไว้ให้อ่าเด็กๆรุ่นหลังนะคะ ได้นำไป ไปทำว่าวเล่นกันนะคะ เพื่ออนุรักษ์ว่าวไทยของเรานะคะ อันนี้เป็นว่าวควายนะคะว่าวควายว่าวแข่งเลยนะคะ อันนี้เป็นสูตรว่าวแข่งนะคะ สูตรว่าวแข่ง ตัวนี้แข่งแข่งขึ้นสวยเสียงดังนะ ตัวนี้แข่งขึ้นสวยเสียงดังนะคะ ถ้าจะไม่ผิดเนาะ
ลีลา
อ่าลีลาสวยเสียงดังนะคะ ตัวนี้นะคะ สูตรนี้นะคะ พี่ลีได้ถอดแบบออกมาแล้ว เอามาแจก เอฟ ซี ว่าวให้มาทำตามกันนะคะ แต่หลังจากคลิปนี้นะคะ เราก็จะมีคลิปทำตามสูตรเหมือนกันค่ะ ทำตามนี้เลยนะคะ ว่าจะออกมาเหมือนของจริงหรือเปล่านะคะ เหมือนของต้นฉบับที่เราได้ซื้อมาหรือเปล่า ก็มารุ้นกันอีกทีในคลิป ในคลิปอ่าสักอาทิตย์ละกันนะคะ ให้เวลาพี่หลีก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยุ่งๆกับงานของเก่าอยู่นะคะ ก็เลยทำคลิปสั้นๆมาพาชมแล้วก็มาดูแบบนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบที่พี่หลีถอดออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะโพสต์ไว้หน้าอ่า ถ้าใครอยากจะดูรูปเต็มๆ ไม่ได้อยากดูในคลิปอย่างเดียวนะคะ ที่ฉันจะโพสต์ไว้นะคะ โพสต์ไว้ใน ชุมชนนะคะ ในชุมชนช่องของเราก็จะมีปุ่มชุมชนนะคะ ปุ่มที่เขียนว่าชุมชนใน YouTube อะค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ หน้าช่องเราก็จะเห็นภาพนี้นะคะ แล้วก็แคปหน้าจอ แคปภาพนะคะ แคปแล้วก็เอาไปทำตามกันได้นะคะ ถ้าใครอยากจะทำตามเนาะ ถ้าใครชอบนี่ค่ะ หันแบบนี้ดีกว่านะคะ จะได้เห็นเต็มๆเนี่ยค่ะ แคปไปก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ให้เวลาแคป แคปไปเลยค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะ ถ้าใครทำแล้วสวยก็ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะคะ แคปกันหรือยังคะ แคปแล้วก็ทำตามนะคะ ทำตามสวยๆ เอามาลง YouTube ให้ดูก็ด้วยก็ได้ค่ะ แล้วก็ถอดแบบได้มาประมาณนี้นะคะ นี่เนาะ อ่ะที่เราถอดแบบแจกให้นี่ไม่ต้องไปซื้อสูตรไม่ต้องไปอะไรเลยนะคะ ปกติก็ต้องซื้อนะคะ สูตร ก็ไม่ต้องซื้อนะคะทำตามเลยเพราะว่าพี่หลีมีอ่าใจที่อยากจะมอบให้เพื่อว่า ให้เด็กๆได้มาหันมาเล่นว่าวกันอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีของคนไทยเราเนาะแล้วก็จะได้ห่างไกลกับยาเสพติดด้วยนะคะ เด็กๆนะคะ เด็กๆที่เล่นว่าวส่วนมากก็จะไม่ติดยาเสพติดนะคะ จะไม่ ข้องเกี่ยวกับยาเสพติดหันมาเล่นว่าวนะคะ ส่วนการเล่นว่าวนะคะ เราต้องเล่นในพื้นที่ที่กว้างเนาะที่ไม่ ไปรบกวนคนอื่นนะคะ เช่นพื้นที่กว้างๆตามสนามโรงเรียนหรือสนาม ทั่วไปนะคะ ที่เป็นพื้นที่กว้างๆอย่าไปเล่นกันที่กลางถนนนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ คนที่เล่นว่าวแล้วก็ไปรบกวนคนอื่นตาม ถนนหนทางหรือตามหมู่บ้านอะไรแบบนี้ก็ไม่เอานะคะ เราต้องเล่นในพื้นที่ที่กว้างนะคะ ไม่รบกวนคนอื่น แล้วก็จะเป็นการอนุรักษ์นะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ดิฉันและพี่หลีได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ หลังจากคลิปนี้ก็คงอีกสักอาทิตย์ค่ะกว่าพี่หลีจะมีเวลาในการ อ่าทำว่าวตัวนี้นะคะทำตามสูตรนี้เลยค่ะ เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอแล้วก็ไปดูกันนะคะ ถ้าบอกมันก็จะ รายละเอียดมันจะเยอะเนาะถ้าแคปไปมันจะง่ายกว่านะคะ แคปกันเยอะๆเลยค่ะ แคปออกลองแล้วไปทำตามดูนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะ นี่ค่ะ ช่องของเราก็จะสนับสนุนเด็กๆให้ หันมาเล่นว่าวกันนะคะ คลิปหน้าเราก็จะพาทำงอนนะคะ งอนตัวนี้เป็นว่าวแข่งนะคะ เขาทำมาจาก หวายนะคะ ทำมาจากหวายพี่หลีก็ได้ซื้อหวายแล้วพี่หลีเอาหวายมาให้ดูหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ค่อนข้างเก่าแล้วนะคะ ว่าวตัวนี้ผ่านสนามมาสองสนามสามสนามแล้วหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ รายที่ห้าหรือเปล่าว่าวตัวนี้ ประมาณนี้นะคะ ค่อนข้างเก่าแล้วนะคะ อันนี้เป็นกระดาษก็เรียกว่ากระดาษฟางนะพี่นะ กระดาษอะไรพี่ กระดาษฟางหรือเปล่าคะนี่ กระดาษฟางใช่ไหมพี่ พี่ลีจะไปซื้อกระดาษนะคะ จะไปซื้อกระดาษแล้วมาติดตามแบบนี้เลยนะคะ แต่ทำเป็นคนละสีกับตัวนี้ แต่จะทำออกมาให้คล้ายกับตัวนี้มากที่สุดนะคะ ไม่รู้จะคล้ายหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีฝีมือถึงขั้นระดับอาจารย์นะคะ เราเป็นแค่ฝีมือแบบคนรักว่าวนะคะ
ถ้าไม่ถ้ามีไว้ก็จ่ายเล็กก็ได้แต่เล็กมันเอียง
ถ้าไม่มีหวายก็ใช้เหล็กก็ได้นะคะ แต่เหล็กมันชอบหักนะคะ
เป็นไว้ปาน
อันนี้เป็นหวายป่านะคะ พี่หลีซื้อมาราคาเท่าไหร่คะนี่
สี่สิบบาทนะ
สี่สิบบาทได้มาประมาณนี้ค่ะ
แต่ที่ตั้งวัสดุ
ซื้อมาจากทางไปสตูลนะคะนี่ สี่สิบบาทได้มาแค่นี้ค่ะ ก็โอเคค่ะ
ที่ขายรวมมีนะ
อืม แถวบ้านค่ายร่วมมิตรนะคะ ใครอยู่จังหวัดสงขลาก็ไปซื้อกันได้แถวค่ายร่วมมิตรนะคะ หมู่บ้านค่ายร่วมมิตรไปซื้อกันได้ค่ะ อันนี้ เราจะมาเรียนแบบ
ข้างล่างนั้นก็จ่ายนี่กันนะ
อืม
ก็จ่ายไว้กันจ่ายไปก็ได้แต่ถ้าไม่มีไว้ก็จ่ายไว้
เนี่ย
อยู่ว่างอนนู่น
ตีตรงนี้เหรอ
มาข้างหลังอยู่มุ่งผมบอกมา
อ๋อ ที่กลมๆตรงนี้นะคะ เขาก็ใช้หวายเหมือนกันตัวนี้
อันนั้นนู่นมันจะกลมด้วยวะ นั่นเราซื้อมาตั้มเนี่ยตั้มตัวเนี้ย ซึ่งดัดก่อยวายดีนะเรื่องดัดเรื่องนั้น คอยพูดเราเรื่องนั้น
อันนี้เป็นฝีมือของระดับขั้นเทพนะคะ ที่แข่งหลายสนามนะคะ เรานี่คืออ่าเด็กบ้านๆนะคะ ที่ทำได้แบบบ้านๆของเรานะคะ ตามสไตล์ของเรา คือเราไม่ได้มีความสามารถมาก แต่เราก็พยายามนะคะ พยายามที่จะเรียนแบบให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าอันนี้เราถือว่าเราซื้อแบบมาแล้วนะคะ ห้าร้อยตัวนี้ก็เล่นปีที่แล้วไปแล้วนะคะ ใครยังไม่ดูว่าวตัวนี้ขึ้นนะคะ ขึ้นดีมากไปดูกันได้นะคะ
เดี๋ยวปีนี้เล่นได้
ไปเลื่อนดูใน playlist นะคะ มันจะมี playlist เฉพาะว่าวเลยโดยเฉพาะนะคะ playlist ว่าว ที่พี่หลีทำนะคะ สอนวิธีการทำว่าวนะคะ เข้าไปดูกันได้ค่ะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะ ตรงนี้เขาจะใช้หวายเห็นไหมคะ มันไม่ใช่ไม้ไผ่นะคะ ตรงนี้จะเป็นหวาย
มันจะโกงดีวะ
อ่ามันจะโค้งกลมสวย แต่ส่วนอื่นก็จะเป็นไม้ไผ่
ถ้าไม่มีก็จะไม่ไปก็ได้
แต่ถ้าไม่มีก็ใช้ไม้ไผ่ก็ได้นะคะ ปกติพี่หลีก็เคยใช้ไม้ไผ่นะคะว่าวควาย
ดัดใจก้อยดัด
ใช้ไฟค่อยๆดัดนะคะ
โอ้นี่ก็เหมือนกัน
วิธีการใช้ไฟค่อยๆดัดพี่หลีก็เคยทำไปแล้วนะ หูนี่ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าใช้ไม้หวาย แต่อันนี้คือใช้ไม้ไผ่
ไม่ไม่จะไม่ไปเนี่ยจะไม่ไปตามพวกนี้จะไม่ไปแต่ว่าแต่ต้องต้องใจไฟดัดทำไมมันมันไม่อยู่ตัว
อืม อืมพี่หลีบอกต้องใช้ไฟดัดนะคะ เดี๋ยววิธีการทำเราก็ว่ามาทำไปพร้อมๆกันก็ได้นะคะ อีกสักอาทิตย์หนึ่งแล้วกันนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเลยค่ะ ลมว่าวก็เริ่มมาแล้วนะคะ นี่นะคะ ความสวยงามแบบไกลๆเลยนะคะ ทุกคน สวยงามไหมคะ สวยงามมาก เราจะมาทำไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ